สวัสดีครับผ้าเขาผ้าแรงแม่บ่ได้พ้อกันดนเป็นเกือบหลายอาทิตย์ตั้งแต่กลับเมื่อบ้านเมื่อมาพี่น้อง ฝนก็สิตกได้นี่บรรยากาศมันช่วงฝนตก ไปมื้อนี้บักขยูนะครับมีเมนูเด็ดๆเด้อวันนี้เด้อ เมนูเด็ดๆแซ่บๆสู่พี่น้อง นะครับ มื้อนี้ได้ไก่มาลาบลาบไก่มื้อนี้นะครับ แต่ก่อนๆก็เห็นแต่ก็ลาบหมูลาบหยังมันจะแซ่บลาบไก่มันก็น่าแซ่บซื้อไก่มาปักลาบพี่น้อง มื้อนี้อาหารกับโอ้ เรื่องกับข้าวกับน้ำแพงนะพี่น้อง อาหารแพงค่าแรงต่ำคือเก่าแหละพี่น้องเด้ ขนาดราคาแรงสองร้อยสามร้อยยังบ่พออยู่พอกินอยู่พี่น้องพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง พี่น้องผมแซ่บๆครับแรง ลาบไก่ ลาบไก่แซ่บๆเลยครับตัวทอดบักพริก มันแห้งใส่กันละนะครับพี่น้องตั๊กแตนทอดนะครับ ลองชิมดู อื้อหือ ฟังยาหลังหยาว เนื้อกรอบ อืม แซ่บแต่กับมักผม เนาะ มักผมเนี่ยอืม อืม ดีปลาช่อน มันสดๆเลยติดจากต้นไม่ไหม้เหรอ แซ่บเนาะ อืม นี่นี่ปลาช่อน ฝนตกมากพอดี ทำความสะอาดแล้ว อืมผม อันนี้ผม อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวกรอบออกเปรี้ยว อืม ตัวออกฝาด ต้องของ่ายๆ ไม่กินหรอกครับแกงกับบักขยูนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับง่ายๆเลยโอ้โหเลย ลาบไก่ ลาบไก่แซ่บๆ อืม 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 อืมอาหารว่าง ฝรั่ง แซ่บหลาย ลาบไก่หนักเลยมั้ง อืมมาพี่น้องกินเขากัน ลาบไก่ยกคุณ ลูกโดดกันนี่อืมอืม แซ่บ ช่วยข้ามก่อน อืมแซ่บหลาย อืมไม่ใช่หรอกอืมนี่ไปทอด อืมอืม เขาจะแซ่บครับน้อง พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าจนเริ่มน้องนะ คนไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ผู้ใดบ่มีโรคคือลาภอันประเสริฐที่ดีที่สุดนะครับในร่างกายบ่มีโรคมีภัยเนี่ยเป็นลาภที่ดีที่สุดเลยพี่น้อง นี่คือบักขยูเนี่ย มีแต่กินกับแซ่บ ลาบไก่ ไปด้วย ได้ครับผม สวัสดีครับ